ชาวพุทธ ถือเป็นโอกาสดีที่ทีมงานได้ไปเก็บเบื้องหลัง Fitting นักแสดงละครเรื่องบ่วงหงส์ของป้าแจ๋วยุทธนา แห่งค่ายถนัดละคร มาดูกันว่านักแสดงมีมุมมองเกี่ยวกับการนำหลักธรรมคำสอนไปปรับใช้ยังไงกับการทำงานกันบ้าง เริ่มที่นางแบบสุดฮอตที่ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักบีน้ำทิพย์นับเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่โลดแล่นอยู่ในวงการมาหลากหลายบทบาท เคยผ่านมรสุมข่าวฉาวมาไม่น้อย วันนี้เธอได้โตขึ้นจากเดิม และมีสติในการทำงานจากการสวดมนต์และนั่งสมาธิ
ก็มีคติก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วค่ะก็ประมาณนั้นก็คือเราก็ต้องเป็นคนดีแล้วก็ทำดีอะค่ะแล้วก็ทุกวันนี้ บีค่อนข้างที่จะสงบมากขึ้นไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าอะค่ะเพราะว่าทุกวันนี้คือสวดมนต์ หลายหลายบทอยู่เหมือนกันอะไรก็ช่วยเรื่องสมาธิช่วยเรื่องความจำด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
นอกจากนี้อีกหลายคนยังถือเอาวันมาฆบูชาเป็นวันแห่งความรักอันบริสุทธิ์ เนื่องจากวันดังกล่าวได้เกิดเหตุการณ์พิเศษที่เรียกว่าจตุรงคสันนิบาตที่มีคำสอนที่ทำให้ทุกคนมีความรักอันยิ่งใหญ่ เป็นรักที่ไม่เห็นแก่ตัว ซึ่งตรงกับความคิดและมุมมองของเจมส์จิรายุที่มองว่าความรักบริสุทธิ์คือการให้
เมื่อเราให้ไปแล้วเนี่ยโลกโลกของเราเนี่ยครับก็จะน่าอยู่ด้วยแล้วก็ความรักที่บริสุทธิ์เนี่ยเราให้ครับโดยที่ไม่ต้องหวังพึ่งสิ่งตอบแทนหรือแม้แต่กระทั่งเราให้แล้วเนี่ยไม่ต้องไปคาดหวังว่าเขาจะเอาไปทำอะไรเราต้อง มีความรักให้แก่กันอย่างบริสุทธิ์ใจจริงๆครับ
เช่นเดียวกับสองสาวจากเวทีนักล่าฝัน เอมสาธิดาและน้ำกันกุณัทที่ได้มาร่วมงานละครเรื่องบ่วงหงส์เช่นเดียวกัน และยังเป็นเรื่องแรกที่ได้ร่วมงานกับทางช่องสาม ต่างก็เผยมุมมองความรักที่ไม่หวังผลตอบแทน รักของพ่อแม่ที่ให้กับลูก คือความหมายของคำว่าความรักอันบริสุทธิ์
อ่าในความคิดของตัวน้ำเองนะคะความรักบริสุทธิ์ก็คือ รักแบบไม่มีเงื่อนไข รักแบบว่าอยากให้เขาเนี่ยเจอแต่สิ่งดีๆพบพานแต่เจอคนดีๆอีกอย่างหนึ่งก็คือรักสำหรับของพ่อแม่อันนี้คือบริสุทธิ์แบบสุดๆสุดๆที่แท้จริงเลย
ความรักบริสุทธิ์น่าจะเป็นรักของคุณพ่อคุณแม่ที่มีต่อลูกทุกคนนะคะก็แล้วก็เป็นรักที่ไม่เคยคุณพ่อคุณแม่ไม่เคยคาดหวัง ไม่เคยอยากได้อะไรตอบแทนให้เราเป็นเป็นคนดีในสังคม ก็น่าจะเป็นความรักที่บริสุทธิ์ ถ้าจริง ๆ ความรักไม่ว่าจะเป็นความรักแบบเพื่อนหรือแบบแฟนมันก็บริสุทธิ์ได้ถ้าเราหวังดีต่อกันและกันนะคะแต่ว่าที่บริสุทธิ์ที่สุดที่หนูรู้สึกน่าจะเป็นความรักในครอบครัวค่ะ
ส่วนกระแสของละครเรื่องบ่วงหงส์ต้องบอกว่าแรงตั้งแต่วัน Fitting เพราะสามารถขึ้นอันดับไทยเทรนในทวิตเตอร์ได้อย่างรวดเร็ว เรื่องนี้ป้าแจ๋วได้นั่งแท่นผู้กำกับและผู้จัดด้วยตนเอง ได้คิมเบอร์รี่ประชันบทบาทครั้งแรกกับเจมส์จิรายุ เสริมทัพด้วยบีน้ำทิพย์ในบทของแม่เลี้ยง ที่จะมาเสริมสร้างความแซ่บในละคร พร้อมกับนักแสดงที่จะมาร่วมสร้างสีสันไม่ว่าจะเป็นก้องปิยะ โหน่งวสันต์ แจ็คเมทัศน์ น้ำหนึ่ง และสองนักร้องคู่จิ้นจาก เอ เอฟ เอ็ม และน้ำ และเตรียมที่จะเปิดกล้องถ่ายทำในเดือนมีนาคมนี้